สวัสดีทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cheetah Astrology มาตรวจดวงเดือนพฤศจิกายน ดาวโคจรย้ายราศีจะส่งอิทธิพลกับคุณอย่างไร ถ้าพร้อมแล้วไปรับฟังกันเลย สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีพิจิก สำหรับในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ จะมีดาวโคจรแค่สองดวงนะคะ ที่ยกย้ายราศี แต่ว่าดาวโดยมากค่ะ เขาจะโคจรแช่นะคะ อยู่ในภพเดิมๆเนี่ยมาตั้งแต่ปลายเดือนตุลาคมแล้วนะคะก็เลยมองว่านะคะจริงๆมันเป็นเรื่องราวต่อเนื่องมาตั้งแต่ปลายเดือนตุลาคมแล้ว แล้วก็มองว่าเป็นเรื่องดีๆสำหรับคุณด้วยนะคะ เพราะว่ามุมตรีโกณที่ดาวไปลอยรวมตัวกันแช่อยู่นั้นนะคะ อยู่ในภพที่ดีนั่นเองนะคะ ก็คือภพตนุคือตัวคุณ ปุตตะบริวารและสุภะคือความเจริญค่ะ แปลว่า เอ้ยมันมีโอกาสนะคะ ดีๆ บางคนอาจจะได้เรื่องของสิ่งอะไรใหม่ๆเข้ามาในชีวิตนะคะ บ้านใหม่ ได้ลูกนะ ได้โปรเจกต์ใหม่ ได้ลูกค้าใหม่ ได้เรื่องของความเจริญเติบโตนะ ความรุ่งเรืองร่ำรวย คือในเดือนนี้ค่ะ คุณจะมีดาวไปลอยอยู่ในภพตัวเราเนี่ยนะคะ เยอะมากเลยนะคะ ซึ่งดาวก็จะสลับกันไปมานั่นเองนะคะ ก็เลยกลายเป็นว่ามันเป็นเดือนที่เรามีจุดเด่นนะคะ ใครๆก็อยากจะวิ่งเข้ามาหาเรานะคะ อย่างในช่วงต้นเดือนนะคะดาวศุกร์นะคะ เลขหก เลขสี่ เลขเก้าเนี่ย โคจรกุมลัคนาของเรา ซึ่งเป็นดวงดาวที่ดีหมดเลยนะคะ เป็นดาวคู่ธาตุน้ำนะ ดาวเกตก็ดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวา คอยประสิทธิ์ประสาทคุ้มครอง คอยอำนวยอวยพรให้แต่สิ่งดีๆนะ สิ่งที่มันเป็นบุญเป็นกุศล เข้ามาถึงตัวเรา แล้วนะคะ ดาวเจ้าเรือนคือตัวคุณเนี่ย ดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือน โคจรลอยอยู่ในภพสุภะ ตัวเรานะ พยายามที่อยากจะมีความเจริญรุ่งเรืองทำดีคิดดีทำดีนะ อยากที่จะก้าวหน้า อยากที่จะสำเร็จ ตัวเราเข้าไปสู่จุดสุภะเนี่ยนะคะ ได้ทั้งอุดมเกณฑ์นะคะ เป็นดาวเลย แปลว่าเราอยากจะเจริญขึ้น เราอยากจะดีขึ้นใช่ไหมล่ะ ซึ่งคุณก็เลยอาจจะไปสัมพันธ์กับผู้ใหญ่ด้วยนะคะ บางทีเราอยากจะเจริญขึ้น เราอยากจะดีขึ้น เราก็ต้องเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่นะ คอยดูซิว่าใครพอที่จะชักจูง ชักนำให้โอกาสเราได้เจริญเติบโตได้บ้างนะคะ ซึ่งการที่คุณเข้าไปหาผู้ใหญ่เนี่ยนะคะ สุภะคือภพของผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่เนี่ยอาจจะเป็นคนที่มีอายุมากกว่าเรา หรือคนที่มีศักยภาพมากกว่าเรา ที่เราต้องไปพึ่งไปบุญน่ะนะคะ คนคนนี้ถ้าเกิดว่าคุณเลือกที่จะเข้าไปเจอเขาอ่ะ ถ้าเลือกให้ดีอ่ะ คนนี้จะมีอิทธิพลกับตัวคุณมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเลขสามเนี่ยก็จะส่งกระแสมาถึงเลขแปด เลขหก เลขสี่ เลขเก้า เลขห้า เลขศูนย์ คือมันก็จะแบบทำมุมนะ ชิ่งไปชิ่งมาเป็นดวงดาวที่สัมพันธ์ แล้วเกิดเรื่องของความเจริญรุ่งเรืองเกิดขึ้นกันกับเรา เพราะตัวเราเข้าสู่โหมดของความเจริญ ความเจริญมาจากผู้ใหญ่นั่นเอง แล้วผู้ใหญ่แบบไหนล่ะที่จะดีกันกับคุณนะคะ ในช่วงเดือนนี้ ดาวอังคารเลขสามเนี่ยนะคะ อาจมาจากภพอรินะคะ แล้วก็มาจากภพตนุ คืออาจจะเป็นผู้ใหญ่ที่ คุณอาจจะเอ่อไม่ถูกกันก็ได้นะมาในอดีตอะค่ะอาจจะเคยเป็นศัตรูอาจจะเคยเป็นปัญหาหรืออาจจะมีเรื่องของอุปสรรคอะไรมาแต่ก่อนหน้านี้แล้วเราแบบว่าขาดการติดต่อไปนะงอนกันไปนะไม่พูดไม่จากันละกลายเป็นว่าคนที่เคยเป็นศัตรูกับคุณคนที่เคยมีปัญหากับคุณในอดีตนะ เขาเนี่ยกลับจะมาทำให้เราเกิดความเจริญรุ่งเรืองนะในช่วงนี้นะคะเพราะว่าบังเอิญดาวอังคารหรือเลขสามเนี่ยโคจรผิดปกติไงคะก็เลยกลายเป็นว่าไอ้คนปกติอ่ะมักจะไม่ค่อยให้คุณแต่คนที่ผิดปกติมักจะมาให้เกิดความรุ่งเรืองกันกับเราแล้วบางทีเขาอาจจะคิดได้ก็ได้นะคะว่าสิ่งที่ทำกันกับเราไว้มันไม่ถูกเลยนะคะที่เราเอ่อที่เขาว่าเราไว้ที่เขามีปัญหากันกับเราไว้นะคะตอนนี้เขาอาจจะตาสว่างแล้วก็ได้ก็เลยมาให้โอกาสกับเราอะค่ะมาช่วยให้เราแบบเกิดความเจริญรุ่งเรืองกันเกิดขึ้นนะคะเพราะว่าการที่เราเข้าไปเจอเขาเนี่ยนะคะก็จะทำให้มันเกิดมุมตรีโกณไงสามก็จะมาเจอหกเจอสี่เจอเก้าเจอแปดนะคะเพราะฉะนั้นการเข้าหาผู้ใหญ่คนนี้ต้องเลือกให้ดีต้องเป็นคนในอดีตนะคะที่อาจจะเคยมีปัญหากันมาก่อนหน้านี้คนนี้จะมาให้คุณกับคุณมากๆเขาจะเป็นส่วนหนึ่งในความสำเร็จกับคุณนะคะเพราะว่าเลขสามดวงนี้ก็จะเจอเลขแปดเลขหกซึ่งเป็นดาวคู่ที่ดีนะคะก็คือดาวคู่ธาตุนะคะแล้วก็ดาวคู่มิตรเขาจะมาเป็นมิตรคอยเอื้อเฟื้อเกื้อกูลเป็นคนสนิทชิดเชื้อกันกับเราคอยให้โอกาสนะคะอาจจะเป็นเรื่องของโอกาสในเรื่องของโปรเจกต์โครงการนะคะโอกาสในเรื่องของเงินทุนโอกาสในการมาหาลูกค้าให้อะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาเป็นส่วนหนึ่งในการให้โอกาสกันกับเรานั่นเองทีนี้คุณมีดาวที่ดีๆนะคะลอยกุมลัคนาอยู่อะค่ะเลขหกเลขสี่เลขเก้าโหเป็นดาวที่สวยมากๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นเดือนนี้ต้องทำตัวสวยนะคะดาวศุกร์คืออะไรเลขหกเนี่ยนะคะแปลว่าเราจะต้องสวยดูดีมีเสน่ห์ต้องแต่งตัวดีนะคะแต่ไม่ต้องแต่งแพงนะเพราะว่าดาวศุกร์เป็นประก็คือไม่ต้องขนาดใช้ของแบรนด์เนมหรอกแต่ว่าไปไหนมาไหนไปเจอใครไปเจอลูกค้านะคะไปเจอผู้ใหญ่ไปเจอคนใกล้ชิดเนี่ยนะคะก็ต้องแต่งตัวให้มันดูดีนิดนึงให้สมแบบฐานะนิดนึงนะคะแล้วก็ต้องแบบว่ามีความแบบช่วยเหลือนะคะอย่างดาวเกตคือเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหมคะการช่วยคนนั้นคนนี้ใครเขาไหว้วานอะไรถ้าไม่เหลือบากว่าแรงก็ช่วยๆไปเถอะนะคะเพราะว่าการช่วยของคุณนะคะมันก็จะเป็นผลดีนะคะก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะคุ้มครองคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะช่วยอำนวยความสะดวกให้กันกับคุณในสิ่งที่คุณปรารถนาทำดีแล้วได้ดีนะในช่วงนี้แต่งตัวสวยดูดีก็เป็นหน้าเป็นตาให้กันกับเราทำให้เวลาใครไปใครมาเจอเราก็จำหน้าได้เจอเราก็แบบว่ามีความความคิดไปในเชิงที่ดีว่าเออคนนี้แต่งตัวดีนะเป็นคนดูดีสะอาดสะอ้านยิ้มแย้มแจ่มใสส่วนดาวพุธคือเรื่องของปากนะคะวาจาอ่อนหวานเนี่ยให้ทายพุธนะคะเวลาจะพูดอะไรกันกับใครเนี่ยนะคะก็จะต้องแบบพูดด้วย ความแบบนุ่มนวลน่ะพูดเพื่อแบบสร้างสรรค์น่ะห้ามปากเสียเด็ดขาดเลยนะคะเพราะว่าปากเสียเนี่ยนะอาจจะมีปัญหาได้เพราะอะไรเพราะดาวพุธเลขสี่ดันมาเจอเลขสามเลขแปดแปลว่าโอกาสมีปากเสียงอ่ะมีได้นะบางทีคุณรู้สึกว่าเออเจอลูกค้าแบบว่ายียวนกวนประสาทอะไรเงี้ยเจอลูกน้องแบบยียวนกวนประสาทนะคะหรือว่าอาจจะเจอผู้ใหญ่คนที่ไม่ค่อยให้คุณน่ะก็อาจจะแบบดูแบบนักเลงบางทีเราก็อยากจะปิดมั่งนะคะเพราะว่าตัวเราเนี่ยดาวเจ้าเรือนตัวเราคือดาวอังคารเราก็จะแบบเป็นพวกนักเลงพวกลุยอยู่แล้วไม่กลัวอยู่แล้วอ่ะแต่ว่าบังบังเอิญว่าในช่วงเดือนนี้คุณมีดาวศุภเคราะห์กลุ่มลัคนานะคุณจะต้องแบบว่าไม่ทโมนะคะไม่ลุยนะอย่าไปแรงต้องทำตัวอ่อนหวานพูดจาดีพูดอะไรแบบเป็นนะเมตตาพูดงานบุญงานกุศลพูดเพื่อช่วยเหลือคนอื่นนะเรื่องแบบข้อมุสาศีลข้อสี่ต้องระวังมากๆนะคะพูดดีเป็นสีแก่ปากมากๆเลยในเดือนนี้นะคะพูดดีจะทำให้คุณเกิดความเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยนะคะไม่มีความขัดแย้งกับคนอื่นที่เขาพร้อมที่จะมาแบบฮึ่มฮึ่มเราอ่ะบางทีใครอยากจะฮึ่มฮึ่มเราแล้วเราตอบตอบกลับด้วยปิยวาจามันก็จะทำให้ตัวคุณอ่ะดูดียิ่งเกิดความเจริญรุ่งเรืองเกิดขึ้นแล้วคุณมีเกณฑ์ได้ตังค์ด้วยนะเนี่ยนะคะเพราะว่าดาวศุภเคราะห์อ่ะเลขห้าเลขหกเลขสี่เนี่ยมันก๊กเศรษฐีชัดๆแปลว่าเฮ้ยมีโอกาสรวยนะเนี่ยมีโอกาสได้เงินแบบก้อนใหญ่ค่ะแต่มันอาจจะเป็นเงินที่คุณรอคอยมานานนะคะเพราะว่าบังเอิญว่าเลขห้าเลขศูนย์เลขสี่เนี่ยท่านโคจรเดินผิดปกติอยู่ก็เลยอาจจะเป็นเงินที่แบบว่ามันไม่น่าได้ในช่วงนี้เช่นแบบเงินที่คุณต่อรองกันมานานแล้วนะคะว่าอยากจะได้กับลูกค้าหรืออยากจะได้แบบเออเงินที่เงินกู้หรืออยากจะได้เงินจากคู่ครองเงินจากหุ้นส่วนเงินที่คุณแบบคุยกันมานานแล้วอยากจะได้แล้วไม่ได้สักทีอ่ะเหมือนมันมีโอกาสว่าถ้าเกิดคุณมาคุยในช่วงเวลานี้ค่ะคุณกำลังจะได้เงินที่คุณรอคอยแล้วมันจะเป็นเงินก้อนใหญ่มากๆเอ๊ะหรืออาจจะเป็นโชคจากแบบเลขตัวเดิมก็ได้นะคะคุณมีโอกาสได้เงินเยอะนะคะช่วงนี้แต่เนื่องจากว่าดาวโคจรผิดปกติแบบนี้แปลว่าเงินที่คุณแพลนว่าคุณจะได้นะคะคุณอาจจะไม่ค่อยคุณอาจจะไม่ได้นะคุณอาจจะมีแบบการแบบเลื่อนไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเช่นบางทีเอ่อมองว่าคิดว่ากำลังจะได้เงินจากคู่ครองนะคะเงินแบบว่าจากลูกน้องหรือจากลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือเงินจากลูกค่ะลูกบอกว่าจะโอนเงินมาให้นะอ่าอาจจะไม่ได้คืออาการของดาวเดินผิดปกติมันเลยทำให้มันมีเรื่องที่ว่าสิ่งที่เราคิดว่าจะได้มักจะไม่ค่อยได้สิ่งที่ไม่คิดว่าจะได้รอคอยมานานกลับมาได้ในช่วงนี้นะคะมันเป็นเรื่องเงินเงินทองทองนี่แหละที่คุณจะสมหวังและผิดหวังอยู่ที่ว่าคุณรอคอยเรื่องเงินนั้นจาก สิ่งที่แบบรอคอยมานานหรือเปล่า ถ้ารอมานานแล้วได้แน่ๆ แล้วก็จะได้ก้อนใหญ่ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นลูกค้าใครอ่ะที่แบบติดหนี้อยู่นะคะ ไม่ยอมจ่ายสักทีนะ มีโอกาสไปทวงคราวนี้นะคะ ที่มันติดกันมานานแล้วนะคะ ไม่เคยให้เลยทวงแล้วทวงอีก ไปทวงเลยจะได้นั่นเอง คู่ค้านะคะ ที่แบบว่าติดเงินมานานแล้วหายตัวไปนะคะ จะมีโอกาสมาจ่ายเงินในช่วงนี้ ในวันที่ เก้า พฤศจิกายนค่ะ ดาวศุกร์จะโคจรเดินเร็วเข้าสู่ภพการเงิน ดาวมากระตุ้นการเงินอีกแล้วนะคะ มีเกณฑ์ได้ตังอีกแล้วนะคะ โอ้โห ได้ตังตลอดเดือนเลยมั้งเนี่ยนะคะ คนลัคนาราศีพิจิก ทีนี้พอดาวศุกร์เนี่ยมาอยู่ในภพการเงิน ตังมาจากใครนะคะ ตังมาจากภพปัตตนิค่ะ ก็คือว่าคนที่เป็นคนใกล้ชิดคุณในเวลานี้อาจจะเป็น partner นะคะ คู่ค้านะ คนลูกน้องคนสนิท ลูกค้าคนสนิท คนใกล้ชิดในช่วงเวลานี้หุ้นส่วนคู่ครองคู่ค้าจะเป็นบ่อเงินบ่อทองให้กันกับคุณนะ เออ แล้วกระดุมพระปัตตานีกระดุมพระเป็นเกษตรสลับเรือนอีกแปลว่า เฮ้ย มีโอกาสขอได้พูดดีๆแล้วกันนะคะ พูดดีๆ พูดหวานๆ หรือว่าเขากำลังแบบว่า เออต้องให้เงินอะไรคุณบางอย่างนะ อย่างเช่นบางคนขอค่าเลี้ยงดูนะคะ อยากจะขอเพิ่มนะคะ อ่ะ มีโอกาสขอเพิ่มได้นะ บางทีขอแฟนช่วงนี้ฉันแบบจะต้องไปทำศัลยกรรม อยากแบบว่าซื้อของแบรนด์เนมอะไรเงี้ย อยากซื้อเครื่องสำอางก็ลองไปขอดูนะคะ ภพปัตตานิเนี่ยจะมาให้คุณเรื่องเงิน แต่ว่าให้แบบมหาจักรนะ ก็คือว่าคุณอาจจะต้องใช้ความพยายามนิดนึง แบบอาจจะต้องแบบบอกเหตุผล สมมุติว่าเธอเธอฉันอยากจะทำโบท็อกซ์นะคะ อยากจะทำศัลยกรรมนิดนึง ก็ต้องบอกเขาว่ามันมีประโยชน์ยังไง มันอาจจะมีประโยชน์เรื่องของงานของเรานะ ฉันจะต้องแบบว่าใช้เสื้อผ้าหน้าผมแบบว่าทำตัวให้ดูดีจะได้แบบว่าเออไปโชว์กันกับใครเขาจะได้ดูไม่อ่าน่าเกลียดอะไรอย่างเงี้ย หรือฉันกำลังอยากจะขายแบบเรื่องผลิตภัณฑ์เสริมความงามพอดี เอาเป็นว่าดาวศุกร์เนี่ยเขาเป็นมหาจักรฟักตัวให้เป็นใหญ่กว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันโฉงเฉง แปลว่าต้องใช้ ความพยายามนิดนึง แล้วได้ได้เยอะไหมได้เยอะค่ะ เพราะว่าเป็นเกษตรสลับเรือน แล้วใครอีกนะที่จะมาให้เงินกันกับคุณ ดาวศุกร์เนี่ยมาจากภพวินาศก็คือคนต่างชาติ โลกออนไลน์ บางทีขายของค่ะ ขายกับคู่ค้าต่างชาติเนี่ยช่วงนี้ดีเลยนะคะ หรือแบบว่าลูกค้าจากโลกออนไลน์อ่ะช่วงนี้ดีเลย หรือว่าวินาศก็เป็นเรื่องของประกัน เรื่องของประกัน เรื่องของการแก้ไขปัญหาไปช่วยแบบเขาอะเขามีปัญหาแล้วไปช่วยเขาแบบเต็มที่เลยนะ คู่กรณีเราอะนะคะช่วยเขาเต็มที่เสร็จแล้วเราก็เลยได้เงินมาสมมุติคุณทำงานทนายอย่างเงี้ยค่ะนะคะ ก็ไปช่วยลูกความอ่ะแล้วก็อาจจะได้เงินพิเศษนะ คือความเสียเสียหายหายเนี่ย มันจะเป็นบ่อเงินบ่อทองสำหรับคุณ การไปแก้ไขปัญหาให้ชาวบ้าน เรื่องเสียหายหายเป็นเรื่องที่คุณจะได้เงินนะในช่วงนี้นะคะ ทีนี้พอดาวศุกร์หรือเลขหกออกไปอ่ะไอ้มุมตรีโกณเนี่ยนะคะ คือตรีโกณตนุปุตตะสุภะเนี่ยนะเขายังอยู่ที่เดิมนะ แต่ว่าดวงดาวก็จะสลับกันเข้าๆออกๆ ไอ้ภพปุตตะสุภะตนุเนี่ยจริงๆมีอิทธิพลกับคุณมาตั้งแต่ปลายเดือนตุลาคมแล้ว แล้วก็จะมีอิทธิพลยาวไปจนถึงสิ้นปีนี้เลยนะ มันเป็นแบบ มหาการมหากาพย์แบบยาวนาน ซึ่งสิ่งนี้จะไปสัมพันธ์กับสามเรื่องนะคะ หนึ่ง เรื่องของเราเองนะ สอง เรื่องของบริวารหรือลูกค้านะ สาม คือเรื่องของผู้ใหญ่นะคะ มันจะวนๆกันอยู่ตรงนี้ มันเป็นเรื่องอะไรที่เกิดขึ้นมาแล้วตั้งแต่ปลายเดือนตุลาคม แล้วก็เป็นเรื่องต่อเนื่อง ซึ่งในช่วงแรกอะค่ะ ก็ยังมองว่ามีดาวที่สัมพันธ์ไปในเชิงของแบบดีมากกว่าเสีย แต่พอวันที่เก้าพฤศจิกายนนี้ค่ะ คุณอาจจะต้องระวังนิดนึงแล้วกันนะคะ ว่าการที่คุณเข้าไป คุยนะคะ กับผู้ใหญ่นะ หรือว่ากับลูกค้าหรือกับลูกน้องเนี่ยนะคะ ต้องระมัดระวังเรื่องของปากเสียงนิดนึงแล้วกันนะคะ เพราะเลขสี่เนี่ยจะเจอแปด สี่จะเจอสาม มันเป็นดาวคู่ศัตรูค่ะ แปลว่าโอกาสในการปะทะคารมปะฉะดะนะคะมันมีโอกาสมากกว่าในช่วงต้นเดือนนะคะ บางทีแล้วก็มันจะไม่มีตัวช่วยอ่ะ ก่อนหน้านี้ดาวศุกร์หรือเลขหกก็จะช่วยก็คือ บางทีคนใกล้ชิดก็จะห้ามห้ามปามปามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ว่าเฮ้ยไม่เป็นไรอย่ามีเรื่องเลยนะ มีคนมากัน แต่ตอนนี้มันเหมือนไม่มีคนมากัน บางทีก็จะแรงกันได้นะคะ อารมณ์รุนแรงนะคะ เพราะว่าอะไรดาวศุกร์ที่เป็นคู่มิตรคุณนะออกไปแล้วนะคะ ไม่ได้อยู่ในสถานการณ์ ระวังเรื่องของปากเสียงเป็นหลักนะคะ ไม่ว่าคุณจะคุยอะไรกันกับลูกค้าลูกน้องหรือผู้ใหญ่เนี่ยนะคะ มีโอกาสเข้าใจผิดกันได้ง่าย ในวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ดาวอาทิตย์หรือเลขหนึ่งเนี่ยโคจรมากุมลัคนานะคะ ซึ่งดาวอาทิตย์มาจากภพการงาน งานมากุมลัคนา โอ้โห เงินก็ดีนะคะ งานก็เข้ารัวๆเลยนะคะ โดยเฉพาะช่วงกลางเดือนเป็นต้นไปเนี่ยนะคะ งานเข้ามาถึงตัวเลยนะ มาแบบปุบปับฉับพลัน มีการได้แบบ อาจจะมีการเซ็นนะ เซ็นสัญญา เอ่อ เรื่องของแบบคนต่างชาตินะ เรื่องของออนไลน์ อาจจะมีเรื่องของการแบบเซ็นได้เงินประกงประกันนะ คือเรื่องเอกสารน่ะนะคะ ค่อนข้าง มีอิทธิพลกับตัวเรา เซ็นวางบินเบิกบินนะ เรื่องของงานเนี่ยดีมากๆเลยอ้าวดีแล้วนะ แต่อาจจะต้องระวังหน่อยเหมือนกันนะคะ เพราะว่างานดีมากเลยนะคะ แต่คนรอบตัวของคุณเนี่ยนะคะ เขาพร้อมที่จะทำงานร่วมกันกับเราหรือเปล่า อย่างที่บอกว่าไอ้มุมตรีโกณเนี่ยนะ ภพปุตตะสุภะเนี่ย เขาจะมามีอิทธิพลกับเรา ปุตตะคืออะไรลูกค้าลูกน้อง สุภะคืออะไรเจ้านายผู้ใหญ่ เขามีอิทธิพลกับสิ่งที่เราทำตั้งแต่ปลายเดือนตุลาไปจนถึงสิ้นปี เราจะทำอะไรอ่ะบางทีเขาก็อาจจะพอใจหรือเขาก็อาจจะไม่พอใจก็ได้นะคะ อย่างในช่วงกลางเดือนนี้งานงอกงานเข้างานเติมเงินเยอะนะคะ ไปแบบตกลงคุยอะไรไว้ แต่บางทีลูกน้องเข้าเข้าออกออกไม่ยอมทำนะคะ ลูกน้องเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวออก หรือแบบยังวุ่นวายเรื่องการรับลูกน้อง หรือลูกน้องยังทำงานไม่ค่อยเป็น กลายเป็นว่าอาจจะเป็นผลเสียกันกับคุณก็ได้นะคะ สิ่งที่คุณรับมางานที่คุณรับมาไม่สามารถมีคนรองรับงานที่คุณทำได้ หรือคุณอาจจะเจอลูกค้าที่แบบว่าเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะคะ เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีกเพราะอะไรหนึ่งกับแปดเนี่ยค่ะเขาเป็นดาวคู่ศัตรูกันนะผีบ้าผีบอเดี๋ยวดีเดี๋ยวเสียนะคะ เข้าเข้าออกออกขึ้นขึ้นลงลงงานดีแต่การไปดีลกับคนบางทีก็ปวดกระบาลได้เหมือนกันนะคะ อย่างเลขหนึ่งก็เจอเลขสามเนี่ยก็เป็นดาวคู่ศัตรูแปลว่าเฮ้ยงานเรามันน่าจะมีอุปสรรคนะ ตัวช่วยก็มีใช่นะคะ ดาวพุธดาวเกตเนี่ยเขาก็กุมช่วยนะคะ โชคช่วยบุญช่วยการการทำมาค้าขายการตกลงเซ็นสัญญาอะไรโล่งเลยนะคะ แต่คนใกล้ชิดเนี่ยไม่ค่อยให้ความร่วมมือบางทีผู้ใหญ่นะเขาก็อาจจะรู้สึกว่าไม่ใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยงานนี้ไม่ work หรือเปล่านะคะ หรือมันอาจจะมีข้อขัดแย้งอะไรบางอย่างอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยทำให้งานของเราอ่ะที่ที่คุณกำลังจะทำอ่ะกลางเดือนนี้นะคะ คุณอาจจะต้องดิวกับคนให้ดีแล้วกัน งานไม่มีปัญหาหรอกแต่คนอาจจะมีปัญหา ก็พยายามอย่าไป fight แล้วกัน คุณเห็นไหมว่าดาวบาปเคราะห์เยอะเลย เลขหนึ่งเลขแปดเลขสามเนี่ยดาวบาปเคราะห์ถึงดวงชะตา แปลว่าเวลาเราจะไป fight ไปไขว้กันกับใครอ่ะ มันจะเป็นอะไรที่ลงไม้ลงมือหรือรุนแรง เพราะดาวบาปเคราะห์แปลว่าตาต่อตาฟันต่อฟันจ้ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของคนต้องบริหารให้ดี ลูกค้าเนี่ยอย่าถึงแม้เราถูกต้องบอกต้องพยายามไม่ไปหาเรื่องหรือทำให้เขาอารมณ์แบบเย็นที่สุด เพราะว่าเขาจะไม่ฟังหรอกว่าเขาผิดนะคะ หรือลูกน้องเราเขาจะไม่ฟังหรอกว่าเขาผิดนะคะ คุณอาจจะต้องบริหารจัดการตรงนี้ให้ดีละกัน ไม่งั้นแล้วเนี่ยนะอาจจะเกิดเรื่องของการด่ากันมีปากเสียงกันนะคะ มีความขัดแย้งกัน เดี๋ยวลูกค้าก็ออกไม่มีใครทำงานให้คุณอีกนะคะ หรือเออเดี๋ยวลูกน้องก็ออกไม่มีใครทำงาน หรือลูกค้าก็แบบเอาไปด่าต่ออะไรเงี้ย คือเรื่องมันไม่จบนะคะ เพราะนั้นจบที่ตัวคุณดีกว่านะคะ พยายามเอาน้ำเย็นเข้าลูบแล้วจึงจะดี เพราะว่ามองว่าทั้งงานทั้งเงินน่ะ work มากๆเลยในเดือนนี้แค่ไปบริหารเรื่องคนละกัน
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปคำทำนาย อย่าลืมกดเข้าไปฟัง playlist ใน อี พี อื่นๆค่ะสำหรับคนที่ต้องการดูดวงส่วนตัวทัก ไลน์ ไอ ดี Cheetah Astrology อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน พบกันใหม่เดือนหน้า สวัสดีค่ะ